BENZ W สองศูนย์สี่ นะครับ จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ คันนี้ทำท่อ ปลายแบบ Black Chrome นะครับ เอ เอ็ม ซี นะฮะ พร้อมพักกลางสูตรด้วย อันนี้ยังไม่ขึ้น stage หนึ่งนะครับ ก็สนใจนะครับ ลูกค้าที่ใช้ BENZ W สองศูนย์สี่ C Coupe นะครับ หรือจะ สี่ ประตูนะฮะ ก็มาอาร์ทท่อซิ่ง สูตรลับหญิงทองหล่อนะครับ เพิ่มอัตราเร่งนะฮะ สนใจมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลย แรงแน่นอน